เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาหมู่บ้านปูนะ อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกชาน้ำมัน และโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันและพืชน้ำมันอื่นๆ ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมส่งเสริมให้ราษฎรหมู่บ้านปูนะและหมู่บ้านปางมหันตำบลเทิดไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ติดแนวชายแดนไทยเมียนมา ปลูกชาน้ำมันและพืชต่างๆ ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมจำนวนกว่า สองพัน ไร่ เพื่อสร้างอาชีพที่มั่นคงและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ตำบลเทิดไทยได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติฝนตกดินสไลด์ ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนพื้นที่หมู่บ้านแม่หม้อเสียหาย สิบสี่ หลังคาเรือน โครงการได้ให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผ่านการมอบวัสดุสร้างบ้านและห้องน้ำ โดยซ่อมแซมบ้านเดิม แปด หลังและย้ายไปสร้างบ้านใหม่ ในพื้นที่ใหม่ หก หลัง เนื่องจากพื้นที่ปลูกชาน้ำมันได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติเช่นกัน ส่งผลให้ผลผลิตเมล็ดชาน้ำมันลดลง มีจำนวนต้นชาน้ำมัน สี่แสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต้น เน้นการคัดชาน้ำมันที่มีลักษณะดี นอกจากนี้โครงการได้จัดสรรพื้นที่ป่าใช้สอยให้ดูแล ครอบครัวละสองไร่ พร้อมส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาหลากหลาย ความก้าวหน้างานทดลองแปลงชาน้ำมันออกดอกแดง บริเวณฐานปางหนุนพบว่าคาเมเลียเชเกียโกลิโอซาและคาเมเลียเซมิเซราตาเริ่มมีการออกดอกและติดผล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งเสริมการปลูก ข้าวไร่แซะสามาแก่เกษตรกร สิบเอ็ด คน พื้นที่ ยี่สิบเก้า ไร่ คาดว่าจะได้ผลผลิต หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย กิโลกรัม เมล็ดพันธุ์ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัม พร้อมทดลองปลูกฟักทองญี่ปุ่นแปลง สำนักงานบางมะ ปางมหัน โดยปลูกแทรกระหว่างแปลงชา ที่ผ่านมาได้ส่งเสริมการปลูกชาอาสัมในพื้นที่ตำบลเทิดไทยไปแล้วรวม เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ไร่ ห้าร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน คาดว่าจะได้ผลผลิตใบชาสด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ตัน และคาดว่าจะมีรายได้รวม ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อปี มีเป้าหมายระยะยาวเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อครัวเรือนต่อปี เพิ่มการจ้างงานในพื้นที่ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์หัตถกรรมชุมชนบ้านปูนะ ทอดพระเนตรกิจกรรมหัตถกรรมชุมชน ซึ่งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงสนองพระราชดำริ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างครบวงจร ควบคู่กับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสร้างอาชีพเสริมแก่ราษฎรในพื้นที่ ผ่านการผลิตงานหัตถกรรม ได้ดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กลุ่มสตรีผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ได้มีอาชีพและรายได้ โดยชาวบ้านในพื้นที่ได้สนใจ เข้ารับการฝึกอบรมที่โรงงาน ทอผ้าดอยตุง เมื่อจบหลักสูตรแล้วจึงรับงาน โดยเจ้าหน้าที่จะรับออเดอร์จากดอยตุง และนำมาแจกจ่ายให้แก่สมาชิกตามความสามารถ เมื่อชิ้นงานเสร็จครบถ้วนผ่านมาตรฐานโรงงานจะจ่ายเงินให้สมาชิกโดยตรง ถ้าไม่ผ่านจะคืนกลับมาให้สมาชิกแก้ไข ปัจจุบันมีสมาชิก สามสิบเอ็ด คน จาก หก หมู่บ้านในตำบลเทิดไทย เช่นบ้านปูนะ บ้านหมูซอ และบ้านพญาคา โดยร้อยละเก้าสิบเป็นชาวไทยภูเขาชาติพันธุ์ลาหู และร้อยละสิบเป็นชาติพันธุ์อาคา ผลิตกระเป๋าและสินค้าหัตถกรรม สินค้าแบรนด์ไทยและแบรนด์ญี่ปุ่น ช่วยเพิ่มทางเลือกในการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนแก่คนในชุมชนตามความถนัด
เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโรงเรียนสังวาลวิทย์แปด อำเภอแม่ฟ้าหลวง จัดตั้งตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้รับงบประมาณจากกองทุนการกุศลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบเปิดสอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระราชทานชื่อว่าโรงเรียนสังวาลวิทย์แปด ปัจจุบันสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สาม สอง เปิดสอนก่อนวัยเรียนถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยห้า คน ในจำนวนนี้เป็นนักเรียนบ้านไกล สามสิบเก้า คน โดยเป็นชนเผ่าอาขา ลอลิ และอูโละ มีครูตชดเจ็ดคน ครูอัตราจ้าง ครูคู่พัฒนา และครูอนุบาลรวม ห้า คน ด้านการส่งเสริมสุขภาพพบว่านักเรียนมีสมรรถภาพทางกายสมบูรณ์ตามเกณฑ์ บริโภค ประสงค์ สร้างศักยภาพทางวิชาการจริยธรรม ผลคะแนนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ผลการประเมินความสามารถการพูดอ่านเขียนอยู่ในระดับดีมาก มีการส่งเสริมให้นักเรียนและคนในชุมชน ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมชนเผ่า และเผยแพร่ อาคาในงานสำคัญต่างๆวันนี้ได้จัดการแสดงกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่และแคนน้ำเต้า เป็นการแสดงของชนเผ่าอาขาเฉลิมฉลองหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยว ชายและหญิงจะแต่งกายด้วยชุดชนเผ่า เต้นเป็นวงกลม ตามเสียงจังหวะดนตรี ปัจจุบันใช้เพื่อแสดงต้อนรับแขกผู้มาเยือน และสืบทอดสู่เยาวชน เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่ ด้านการเกษตรใช้พื้นที่หลังโรงเรียนทำแปลงเกษตรและปศุสัตว์ ปลูกต้นเลือดมังกร โดยสอนให้นักเรียนปักชำขยายพันธุ์ได้แล้ว กิจกรรมถนอมอาหารสาธิตการทำรากชูดอง วิสาหกิจชุมชน กลุ่มศิษย์เก่าโรงเรียนสังวาลวิทย์แปด รวมกลุ่มผลิตกาแฟอาราบิก้าภายใต้แบรนด์ กาแฟลิเช จำหน่ายที่ร้านกาแฟลิเชในชุมชน โครงการฝึกอาชีพ สอนทำไม้กวาดดอกหญ้าปราชญ์ชาวบ้านช่วยกันถ่ายทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น เน้นให้นักเรียนลงมือฝึกปฏิบัติจริง ทำให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง การดำเนินงานตามพระราชดำริตลอด สามสิบแปด ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาทั้งโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาของเยาวชน โดยนักเรียนทุกคนกล้าพูด กล้าแสดงออก สื่อสารและถ่ายทอดสิ่งที่เรียนมา อธิบายและตอบข้อซักถามได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์เป็นทักษะติดตัวใช้เรียนและดำรงชีวิตต่อได้ ในโอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงที่ออกหน่วยรักษาโรคทั่วไปและโรคทางทันตกรรมแก่นักเรียนรวมถึงราษฎรรวม เก้าสิบ คน โรคที่พบมากคือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์พระตำหนักดอยตุงทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีระเบียบวาระได้แก่ผลกระทบจากภัยธรรมชาติในเขตพื้นที่โครงการพัฒนาโดยตรงและพื้นที่ข้างเคียงผลการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านต่างๆอาทิอุทยานศิลปวัฒนธรรมไร่แม่ฟ้าหลวงงานพัฒนาการศึกษางานกิจการเพื่อสังคมมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เดิมชื่อมูลนิธิส่งเสริมผลผลิตชาวเขาไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยพระราชฤทัยเชื่อมั่นในความดีและศักยภาพของมนุษย์และพระราชปณิธานที่จะสร้างโอกาสและทางเลือกในการดำรงชีวิตให้ชุมชนที่ขาดโอกาสเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมส่งเสริมงานหัตถกรรมและการศึกษาแก่เยาวชนชาวเขาต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยงานพัฒนาครบวงจรของมูลนิธิเริ่มมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภายใต้ชื่อโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริบนพื้นที่ดอยสูงประมาณ หนึ่งแสน ไร่ที่ถูกแผ้วถางเพื่อปลูกฝิ่นดำเนินการฟื้นฟูป่าควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาปัจจุบันพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของดอยตุงคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งเป็นผลจากการพัฒนาและดูแลพื้นที่ป่ามาเกือบ สี่สิบ ปี
เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิริอายุได้เก้าสิบเอ็ดปี โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีลพระราชาคณะให้ศีลจบพระสงฆ์สิบรูปถวายพรพระจบแล้วผู้แทนพระองค์ทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์ส่วนปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นโปรดให้ทายาทประเคนจากนั้นผู้แทนพระองค์ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแล้วทรงกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกผู้แทนพระองค์ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ท่าน ท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรฐานันดรศักดิ์เดิมคือหม่อมเจ้าพันสวลียุคนพระธิดาองค์ใหญ่ในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนกับหม่อมหลวงสร้อยระยะยุคนประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีเจ้าน้องร่วมมารดาสององค์คือหม่อมเจ้าธิติพันธ์ยุคนและคุณหญิงรังสีนพดลยุคนทรงสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลังจากนั้นทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษต่อมาได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมเจ้าหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากรมีพระธิดาคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและหม่อมหลวงสรารีกิติยากร
เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังในการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกิรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษและเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งแก่ผู้บริหารและบุคลากรทางการลูกเสือรวมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติได้พิจารณาคัดเลือกผู้บริหารและบุคลากรทางการลูกเสือผู้มีคุณสมบัติถูกต้องตามประกาศคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติสมควรได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกิรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบหก คนและเหรียญลูกเสือสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั้นที่หนึ่ง จำนวน สองร้อยสี่ คนเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกิรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษและเหรียญลูกเสือสดุดีตามความในมาตรา ห้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติลูกเสือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกิรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษไว้สำหรับพระราชทานแก่ผู้ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งและได้มีอุปการะคุณช่วยเหลือกิจการลูกเสืออย่างต่อเนื่องมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนับแต่วันที่ได้พระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งและมาตรา ห้าสิบแปดให้มีเหรียญลูกเสือสดุดีเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไว้สำหรับพระราชทานแก่บุคลากรทางการลูกเสือและบุคคลอื่นบรรดาที่มีอุปการะคุณต่อการลูกเสือถึงขนาดหรือได้อุทิศกำลังกายหรือกำลังความคิดในการประกอบกิจการให้บังเกิดคุณประโยชน์แก่การลูกเสือตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบ
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานพันธการอินทเขื่อนเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดปฏิบัติการลาดตระเวนเส้นทางกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินสองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะทำการลาดตระเวนเส้นทางด้วยการเดินเท้าในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณทางเข้าหมู่บ้านยามูแรแนหมู่ที่สี่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่ห้องประชุมทำเนียบองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานการประชุมโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและมูลนิธิหรือองค์กรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีกำกับดูแลเข้าร่วมประชุมอาทิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิพระดาบสและมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มีวาระการประชุมอาทิหลักการและเหตุผลในการดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานคำสั่งประธานองคมนตรีที่ สองทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการสืบสานพระราชปณิธานและคณะทำงานโครงการสืบสานพระราชปณิธานการดำเนินโครงการในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแนวทางการดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานการประสานเรื่องคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และการติดตามผลการเรียนของนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานการดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ธุรกันดารห่างไกลไปแล้ว สิบแปด ครั้งในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ